ขันศึก ONE ลุมพินีครับครั้งนี้ ONE ลุมพินี 134 โอ้โหคู่เอกของรายการครับยอดเหล็กเพชรอจริยะก็สามารถเอาชนะอานามามาดอฟได้โดยคะแนนเอกฉันท์คือยอดเหล็กเพชรเนี่ยต้องยอมรับว่าต้นๆเองก็นะว่าจะเหนื่อยเลยครับเพราะว่าอานานเดินเปิดเกมก่อนแล้วก็ไม่มีถอยให้ยอดเหล็กเพชรเลยแม้แต่ก้าวเดียวยอดเหล็กเพชรเองก็ไม่ถอยครับพยายามดักบวกหมัดมีเตะขาเสริมแต่เอาจริงๆนะอานานวันนี้เตะขาเยอะมากนะครับพยายามจะเจาะยางเราพยายามจะต่อยหมัดมีหมัดชุดเสริมเข้ามาเรื่อยๆแต่แล้วแต่รอดครับยกที่2อานานก็ต่อยเพลินไปหน่อยครับเจอยอดเหล็กเพชรที่รอดักหมัดอยู่แล้วก็มีจังหวะสลับไปสับศอกทีเดียวแล้วเป็นศอกแรกของยอดเหล็กเพชรนะครับที่ส่งอานานมามาดอฟลงไปแล้วก็เสียนับครับสำหรับทางอานานหลังจากนั้นยอดเหล็กเพชรก็มาได้นับอีกหนึ่งครั้งครับจากจังหวะที่อานานโดนทำให้หล่นลงไปแล้วก็ลุกช้านะคือลุกช้าจริงจังเลยแหละกรรมการก็นับอีกเปาะหนึ่งทำให้คะแนนจุดนี้ครับยก2ยอดเหล็กเพชรชนะท่วมรวมคะแนน3ยกยอดเหล็กเพชรอจริยะครับอาศัยความคมของอาวุธเอาชนะคะแนนอานามามาดอฟไปได้ครับเปิดหัวคู่เอกนะครับ